องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะเบิกจ่ายค่าตอบแทนให้กับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรือว่าอปพรที่มาช่วยปฏิบัติงานหรือช่วยสนับสนุนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งมาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งอื่นได้หรือไม่ ในประเด็นนี้นะครับ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายให้แก่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2560 ในข้อที่ 6 เนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าในการดำเนินการตามภารกิจอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่น เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย หรือการรักษาความสงบเรียบร้อย อาสาสมัครก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าใช้จ่ายเป็นค่าป่วยการชดเชยการงานหรือเวลาที่เสียไปเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งท้องถิ่นสามารถจ่ายเงินค่าป่วยการนะครับได้วงเล็บ1ก็คือจ่ายให้กับอาสาสมัครของท้องถิ่นแห่งนั้นเองนะครับที่ได้รับคำสั่งให้ช่วยสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่จากผู้บริหารท้องถิ่นแห่งนั้นนะครับ วงเล็บ2เนี่ยอาสาสมัครขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งพื้นที่อื่นนะครับที่มาสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ตามคำร้องขอของผู้บริหารท้องถิ่นแห่งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอาสาสมัครที่เราได้ร้องขอไปจากท้องถิ่นแห่งอื่นนะครับเข้ามาช่วยสนับสนุนในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเราก็สามารถที่จะเบิกเงินซึ่งเป็นค่าป่วยการชดเชยการปฏิบัติงานหรือเวลาที่เสียไปในการที่เขาเข้ามาสนับสนุนในการปฏิบัติหน้าที่ได้นั่นเองนะครับ